เอาเงินลงไปลงทุนครับ โดยที่
ครับ
เราไม่ได้มีความรู้เยอะ ผมเสียเงินประมาณเกือบเจ็ดหลัก มันล้มเหลวได้ แต่มันไม่ใช่ว่าการทำแค่ครั้งเดียว
อืม
จะบอกเราได้ว่าเฮ้ยนั่นคือล้มเหลวสำหรับชีวิตเราละ
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเรากล้าที่จะก้าวข้ามกำแพงของความที่ว่าเราบอกว่าเรากลัวมากๆครับ
ครับ
ถ้าเราก้าวข้ามไปได้
อืม อืม
ผมก็บอกว่านั่นคือความสำเร็จที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งอีกความกลัวของเราครับ
สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Bravo Trader Thailand นะครับ รายการที่จะเฟ้นหาสุดยอดเทรดเดอร์ที่จะมาเข้าร่วมประกวดการแข่งขันของเรานะครับผม และวันนี้อยู่กับผมโค้ชกอล์ฟ Bravo ครับ และวันนี้ครับเราอยู่กับผู้เข้าแข่งขันที่เป็นผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งในซีซั่นที่หนึ่งครับ คุณเอ็มดำรัสสุขเกษมครับ สวัสดีพี่เอ็มครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า โอ้โห พี่เอ็มเป็นยังไงบ้างครับพี่ สบายดีนะฮะ
สบายดีครับผมก็เราก็สนุกกับการเทรดไปทุกๆวันอย่างนี้แหละครับผม
ครับ โอ้โห สุดยอดเลยหน้าตาสดใสมากนะครับก็ได้เจอพี่เอ็มมาแล้วตอนที่มารับรางวัล
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ใช่ใช่
ในซีซั่นแรกนะครับ
ครับผม
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนที่ชนะเลิศ
ก็ เราก็รู้สึกดีใจครับมันมันเป็นเรียกว่า
อืม
small win เล็กๆของเราในการที่
ครับ
ได้ร่วมแข่งขันใน challenge แบบนี้ครับ
อืม
ซึ่งผมก็ไม่เคยได้ไปแข่งขันอะไรแบบนี้มาก่อนครับใช่
อืม ครับ
มันก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยเช่นเดียวกันที่ลงแข่งขันครับ
อืมโอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้อยากรู้ครับว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่เอ็มมาเทรด
ผม
Forex ครับ คืออะไรครับ
คือจริงๆจุดเริ่มต้นอ่ะผมเริ่มจากที่ผมเป็นคนที่ชอบลงทุนอยู่แล้ว
อืม
เราเราทำงานประจำก็จริงครับเราก็พยายามหาอะไรที่จะสามารถให้เรามีรายได้ที่มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
มีช่องทางไหนที่เราสามารถเติบโตโดยที่ไม่ใช่แค่งานประจำอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่หาช่องทางการลงทุน
อืม
เริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มต้นจากคริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เข้าไปในกองทุนแต่ทีเนี้ยเรามองเห็นว่าอ่ะตลาด
อ๋อ
Forex มันก็คือตลาดหนึ่งที่เราทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้เช่นเดียวกันมันก็เลยเป็นจุดที่เราเริ่มหาความรู้แล้วก็เริ่มลงทุนในตลาดนี้ครับ
ครับ ครับ โอ้โห
ใช่ครับประมาณนั้น
ต้องต้องบอกเลยว่า เอ่อ แตกต่าง แตกต่างกันมากๆ เพราะว่าอย่างคนส่วนใหญ่จะลงทุนในหุ้น
ครับ
ใน Forex มาก่อนแล้วค่อยกระโดดไปคริปโตแต่ของพี่เอ็มก็คือมาจากคริปโตก่อน
ครับ อ่าฮะ
แล้วค่อยกระโดดกลับเข้ามาในตลาดนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่
นับจากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณสักเท่า เท่าไหร่ละพี่ กี่ปีละ
เท่าที่ผมเริ่มมาตั้งแต่เริ่มถ้าเป็นคริปโตเคอเรนซีมันก็ประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีแล้วครับและจากจากนั้นก็เริ่มเปลี่ยนมาเรียนรู้การเทรดอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณสองปีครับ
ครับ อืม วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ พี่เอ็มเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่ปะวะตลาดนี้
อืมฮึ
เรารู้สึกว่าท้ออยากจะออกจากตลาดอะไร
เริ่มต้นแรกๆครับเข้ามาในตลาดนี้เนาะเทรดครั้งแรกๆที่ยังไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะครับเราก็ได้เลยลองเอาเงินลงไปลงทุนครับโดยที่
ครับ ครับ
เราไม่ได้มีความรู้เยอะผมเสียเงินประมาณเกือบเจ็ดหลัก
อืม
ใช่ครับเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าตลาดเนี่ย
ครับ
เราเดินมาถูกทางหรือเปล่า
เออ ๆ ๆ
จนเรากลับมาทบทวนตัวเองครับว่า
อืม
ตลาดเนี้ยมันสามารถทำให้เราเติบโตและสร้างรายได้ได้จริง ๆ หรือเปล่า
อืม
จุดแรกที่ผมมองหาคือการหาข้อมูลใน YouTube
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่ครับว่า
อืม
มีคนที่ประสบความสำเร็จในตลาดนี้จริง ๆ หรือเปล่า
ครับ
ใช่ครับ นั่นคือมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นว่า อ๋อ ที่เราไปหาข้อมูลมาอ่ะมันก็มีหลาย ๆ ที่นะ มันก็มีคนที่สามารถที่จะเติบโตได้จริง
อืม ครับ
แล้วก็มีกำไรจากตลาดนี้ได้จริงอะไรเงี้ยมันเลยเป็นจุดประกายเริ่มต้นครับว่าโอเค
อืม
ทุกคนก็ไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
เราก็มีสองมือเหมือนกัน เราก็มีทุกอย่างครบเหมือนกันแต่ผมกลับมาถามตัวเองว่า
<chuckles> ครับ
แล้วเราขาดอะไรล่ะ
อืมอืม
ผมก็เลยมามองว่า อ๋อ สิ่งที่เรายังขาดคือความรู้
ครับ
ที่มันเป็นพื้นฐานจริง ๆอ่ะ
อืม
ในการเทรดตลาดนี้มันคืออะไรกันแน่
อืม
นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ผมว่ามันอ่ะมันล้มเหลวได้
ครับ
แต่มันไม่ใช่ว่าการทำแค่ครั้งเดียว
อืม
จะบอกเราได้ว่าเฮ้ยนั่นคือล้มเหลวสำหรับชีวิตเราละ
อืม เออ
มันไม่ใช่ครับแต่จริงๆแล้วถ้าเรากล้าที่จะก้าวข้ามกำแพงของความที่ว่าเราบอกว่าเรากลัวมากๆครับ
ครับ
ถ้าเราก้าวข้ามไปได้
อืม อืม
ผมก็บอกว่านั่นคือความสำเร็จที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งอีกความกลัวของเราครับ
เขาเรียกว่าก่อนจะซิ่งพี่ก็ต้องดิ้นมาก่อนนะครับ
ใช่ครับ ไม่เจ็บปวดไม่เติบโตจริง ๆ ครับ มันต้องเจ็บปวดจริง
<laughs> เรียก
ๆ ครับใช่ๆมันได้เรียนรู้ครับ
ครับผม เรียก เรียกได้ว่า เอ่อ ผมเชื่อเลยว่าประมาณสักเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ในตลาดเนี่ย เคยมีแผลที่หลังแบบนี้มาก่อน
ใช่ใช่ครับ
จนจนกว่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับ
ถูกครับ
แบบที่พี่เอ็มได้เรียนรู้ แล้วอะไรครับที่เป็นปัจจัยที่พี่เอ็มคิดว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาจากเหตุการณ์ต่างๆ
ครับ
ตลอดระยะเวลาการที่เราเป็นเทรดเดอร์
อะฮะ
มันจะส่งผลให้เราครับเป็นผู้ชนะในซีซั่น
ในการแข่งขันหรือการเทรด ผมไม่ได้มองว่าการแข่งขันไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับต้องไปแข่งกับใคร
อืม
แต่สุดท้ายครับเราต้องมาแข่งขันกับตัวเองมากกว่า
อืม ครับ
ถึงจะแข่งกับใครก็ช่างครับ ปัจจัยมันมีหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมในเรื่องของความรู้หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันคือพื้นฐานที่ผมมองว่าสิ่งหลาย ๆ อย่างความรู้มันมีเยอะไปหมดในตลาดเนี้ยครับ
อืม
แต่ผมก็จะพยายามหาว่าโอเค สิ่งไหนที่มันเสถียรและมั่นคง
ครับ
มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมที่เราสามารถที่จะทำให้มันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ และพัฒนาตัวเองได้เรื่อย
อืม
ๆ แบบนี้ไปครับครับ
แล้วเทคนิคหรือว่ากลยุทธ์อะไรครับที่พี่เอ็มเลือกใช้
กลยุทธ์ของผมหลักๆ ก็จะดูโครงสร้างครับเป็นหลักเวลาผมเทรดครับโดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้เทรดสวนเทรนด์
ครับ ครับ
ผมก็จะเทรดตามเทรนด์ไปตาม
อืม
โครงสร้าง ถ้ามีจังหวะเข้าเทรดใน time frame ใหญ่ๆ ผมก็จะเทรดครับ
ครับ
ใช่ไม่ได้เทรดแบบว่าอ่าลงไป
อ๋อ
time frame ย่อยๆ
อาๆ
แล้วผมจะเทรดทุกวัน
ๆ
เพราะว่า
อืม
ผมจะชอบเทรดแบบไลฟ์สไตล์แบบสบายๆ ไม่ได้มาต้องบี้เทรดในทุกๆวันอะไรเงี้ย
ครับ อา
ใช่
โอเค ก็คือมองหาในจุดสวย ๆ จริง ๆใน
ถูกครับ
Time Frame ใหญ่นะครับแล้วก็มีการ
ใช่ครับ
run อาร์ อาร์ ด้วยไหมครับ?
รัน อาร์ อาร์ ด้วยครับ ถ้ามีโครงสร้างที่เรามองเห็นว่าอ่ะ
อ๋อ
อาร์อาร์คุ้มค่าครับรอจังหวะให้ถึงแล้วก็ค่อยเข้าครับไม่ได้รีบ
อันนี้ละ อืม
เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องมือมันก็มีอะไรบอกเราไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนหรือนู่นนี่นั่นครับ
ครับ ครับ
ผมจะรอให้เขาแจ้งเตือนแปลว่าโอเคนั่นคือโอกาสของฉันมาแล้ว
อืมๆ มันได้แล้วอืม ครับ
ใช่ครับ
โอ้ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ที่พี่เอ็มใช้เทรดคืออะไรบ้างครับ
ก็หลักๆก็จะเป็นคู่ผลิตภัณฑ์ก็เป็นคู่เงินครับแล้วก็อาจจะมีทอง
ครับ อืม
ใช่ถ้าถ้าทองมาในโครงสร้างที่สวยงามแล้วก็เทรดครับ
อืม แล้วพี่เอ็มคิดว่าในซีซั่นเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นรอบ final ของปีนี้เลยนะ
ครับ
ที่มีเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งล้านบาทเนี่ย พี่เอ็มคิดว่าจะใช้กลยุทธ์อะไรมาเข้าแข่งในตรงนี้
อ่า ณตอนนี้ครับผมก็ก็ยังใช้กลยุทธ์เดิมเนาะในการมองหาโครงสร้างผมก็จะมองว่าโอเค
ครับ ครับ
การที่จะทำกำไรให้ได้อย่างน้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ครับ
ผมก็จะมองเป้าหมายไปก่อนว่าโอเค อย่างน้อยถ้ากำไรที่เราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ฉันจะต้องวางแผนกี่แผนที่ฉันจะเทรดอะไรอย่างเงี้ย
อา
ใช่ผมก็จะเล่นเหมือนมันก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเป็นเกมเกมหนึ่งแล้วกันครับว่า
ครับอืม
ผมก็พยายามมองว่ามันมีกี่ด่าน
นอกจากการที่เราวิเคราะห์ด้วยทางเทคนิคแล้วครับพี่เอ็มครับพี่เอ็มมีการใช้อย่างอื่นดูด้วยไหม
ครับ
อย่างเช่นพวกข่าวหรือว่าวันที่มีพวกอย่างเช่น Non Farm หรือว่าวันที่มี
อ่าฮะ
ซี พี ไอ อย่างเมื่อวานเนาะวิ่งวิ่งแรงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยมีด้วยไหมครับ
อ่าอ่าอ่าใช่ ครับผม ก็ก็จะมีบ้างครับแต่โดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้ไปสาย
ครับ
fundamental ขนาดนั้น
อืม
ผมจะยึดสายเทคนิคมากกว่าผมมองว่าข่าวทำให้ผม ที พี เร็วขึ้นครับ
อา
<laughs> เพราะว่ามันวิ่งไปตามข่าวหรือไปตามโครงสร้างของเขาอยู่แล้ว
รอบที่ผ่านมาในซีซั่นที่หนึ่ง พี่เอ็มใช้ใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับในในการเริ่มต้น
สามสิบเหรียญนะครับเริ่มต้นใช่เข้ามาคนมาสามสิบเหรียญ
สามสิบเหรียญ ครับแล้วพี่เอ็มเติบโตไปประมาณเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ ห้าร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นครับ
ห้าร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วในรอบนี้ครับพี่เอ็มครับ พี่เอ็มมีการบริหารจัดการยังไงครับ
ครับ
จะเริ่มเริ่มที่เท่าไหร่แล้วคิดว่าเป้าหมายของเรา
ก็จริงๆ ก็จะคือเริ่มที่ หนึ่งพัน เหรียญเนาะใช่แล้วก็เป้าหมายผมผมมองว่าจะเป็นคนที่จะไปเช็คด้วยว่าซีซั่นสองกับซีซั่นสาม
ครับ เอ้ยเขาเขาเติบโตมาเท่าไหร่
เขาเติบโตมาเท่าไหร่อ่าผมก็จะรู้ว่าอ่ะซีซั่นสองน่าจะประมาณอยู่ประมาณร้อยกว่ามั้งครับ
<laughs> อืม ครับ
ซีซั่นสามก็จะน่าประมาณ rate เดียวกันผมก็มองว่าอ่ะถ้าผมสามารถอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบ
อ่า อ่า
ถึงสองร้อย
ครับ
อ่ะผมก็อาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้ครับ
อ่า แล้วในซีซั่นนี้ครับ เอ่อ การแข่งขันประมาณ หนึ่ง เดือนเนาะ
ครับผม
พี่เอ็มมีการบริหารจัดการตัวเองอย่างไรบ้างครับ ใน หนึ่ง วันครับ
ก็จริงๆแล้วผมก็จะวางแผนอยู่ทุกๆวันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอในทุกๆอาทิตย์ผมก็จะมาคอยอัปเดตผลิตภัณฑ์ที่ผมดูไว้
อืม
ใช่ ถ้าตัวไหนมัน alert หรือแจ้งเตือนที่เราวางแผนไว้ในจุดที่เรารอเข้าครับ
ครับ อืม
ผมก็จะเข้าเทรดตรงนั้น
เยี่ยมเลยครับผม โอเคฮะ สุดท้ายครับพี่เอ็มครับเรามาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะ
ครับผม ว้าว ครับ
<laughs> มีอะไรที่อยากจะฝากนะครับ ถึงผู้เข้าแข่งขันอีกสองท่าน
อ่าครับก็การแข่งขันมันก็คือการแข่งขันนะเนาะ
นะฮะ ครับ
ครับก็แค่อยากจะ ฝากพี่ๆอีกสองท่านเนาะ <laughs> ว่าเบาๆน้องหน่อยนะอะไรเงี้ยใช่ครับ
<laughs> ครับ
แต่จริงๆแล้วครับเราใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่กันดีกว่าเนาะว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงครับไม่ต้องไม่ต้องไปได้กังวลตรงนั้นครับ
อืม ครับ ครับ
สุดท้ายเราก็ยังเป็นที่หนึ่งในแต่ละซีซั่นกันอยู่ดีครับมันก็คือจุดจุดหนึ่งที่บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเราก็เก่งในตลาดนี้เหมือนกันนะและเราสามารถยืนได้ถึงจุดจุดนี้ได้ก็ถือว่าทุกคนยอดเยี่ยมแล้วครับผม
อืม ครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก ปรบมือครับผม
ใช่
<laughs> โอ้โห และนี่นะครับคือผู้แข่งขันนะครับ ที บี ศูนย์หนึ่ง ครับ คุณเอ็ม ดำรัส สุขเกษมครับผม
ครับขอบคุณครับผม
และถ้าหากว่าใครนะครับที่ชื่นชอบคุณเอ็มนะครับผม ที บี ศูนย์หนึ่ง ของเรานะครับ สามารถที่จะร่วมโหวตกันได้ในโพสต์ที่เพจของ The Bravo Trader Thailand นะครับผม โดยกติกาง่ายๆครับ เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์โพสต์นั้นนะครับ และกดลิงก์เข้าไปลงทะเบียนชื่อของเรานะครับ ว่าเราเป็นใครและโหวตให้กับใครนะครับ ถ้าหากว่าวันนี้ทุกคนชื่นชอบรายการ The Bravo Trader Thailand นะครับผม อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างบอกเรากันด้วยนะครับ ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็อยากให้รายการของเรานะครับ มีอะไรที่เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ เพื่อความสนุกของท่านนะครับ แล้วก็เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบ ขอบคุณพี่เอ็มด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ